จุ๋ย วรัทยาเผยภาพชวนว้าวหน้าม้าซีทรูทำหน้าเด็กลงเบอร์นี้เลยแหละค่ะ เรียกได้ว่าเป็นนางเอกผิวสีน้ำผึ้งที่สวยมากๆอีกคนหนึ่งสำหรับภรรยาคนสวยของพระเอกหนุ่มพุทธพุทธิชัย เกษตรศิลป์จะเป็นใครไปไม่ได้ค่ะ นอกจากสาวจุ๋ย วรัทยา และหากใครที่ติดตามอินสตาแกรมของทั้งคู่จะเห็นได้ว่ามักจะมีการอวดโมเมนต์น่ารักให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยครั้งค่ะ ส่วนสาวจุ๋ยนั้นก็มักจะโชว์ฝีมือเข้าครัวทำอาหารเมนูต่างๆให้สามีได้รับประทานแม่เรียกได้ว่าให้ทานอะไรก็อร่อยไปหมดละค่ะสำหรับสาวจุ๋ยนั้นหลายคนมักจะติดภาพกับเธอในลุคผู้หญิงผมยาวเป็นสาวเรียบร้อย แต่ล่าสุดนี้ต้องสะดุดตากับความสวยของเธอหน่อยละค่ะ เพราะว่าเธอลงทุนตัดผมสั้นยาวกว่าติ่งหูเพียงนิดหน่อยเอง พร้อมทั้งยังมีการไว้หน้าม้าแบบซีทูแหมงานนี้เรียกได้ว่าทั้งสวยและแถมหน้าเด็กลงอีกด้วยค่ะ ก็ไม่แปลกละค่ะที่คุณพุทธเข้าถึงหลงภรรยาเขาได้ขนาดนี้มาชมภาพความน่ารักของเธอไปพร้อมๆกันเลยค่ะ